สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ใส่แหวนเลยให้ได้ใจนะครับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับ ไว้เก็บไว้ทั้งหมดเลย อันที่ให้รอบที่แล้วก็เป็นทองนะก็เป็นทองแท่ง เก็บ
ไส้ทองแท่งก็เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้หมด เก็บไว้ก็ต้องเป็นทองแท่ง
อาโล่ใส่แหวนเลยเขาบอกค่ะ
นี่ หืม ก็ใส่ให้ดูแล้ว
ไหนเขาขอดูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง เก้าหกอ๋อแบตเก้าหก
สวยไหม
สวยสิ คนหายไปไหนหมดเนี่ย ช่วงนี้มันมันไม่ขึ้นเลยนะตัวเองรู้ไหมแบบ ชั่วโมงหนึ่งมันก็ขึ้นแค่สองสามคน อ่ะเหลือเก้าคนนะครับตอนนี้ ส่วนลด เหลือเก้าคนทักไปบอกไอ้แน่มึงเธอไอ้เห็นเดินไปกินข้าวเขาจะไปกินข้าวมึงวะ
เออ เขาไปไม่ไหว เขาไปไม่ไหวนะตัวเอง
อืม
เขาไม่ไหวแล้ว
เนอะ
เขาใส่เอง
อืมไปเลย สวยมากค่ะ สวย แผ่นผู้หญิงก็สวย สบายดีสบายดีค่ะสบายดีจ้า สบายดีทุกคน อ่าเหลือมีคนสั่งซื้ออีกแล้วเหลือแปดคน เหลือแปดคนค่ะ ดีจ้าสวัสดีครับพี่จุลพร สวัสดีครับแม่จุลพร ใส่เสื้อน่ารักมากเลยเสื้ออันนี้เขาเรียกเสื้อมากระแลงมาสิคนไทย เสื้อผู้เฒ่า
เสื้อมากะแลง
เวลาเอิญเสื้อผู้เฒ่า ไม่ได้ไปได้ไปไม่ได้ไปครับ
เจแปน ใส่เสื้อคอกระเช้า เสื้อมากะแลงค่ะ
อืม ทำมากระแลง สวัสดีค่ะน้องหอมขอบคุณครับเอานี่
ตัวเอง
เอาเขาอยากกินออม
ฮะ
ทักหาพี่เขาดิ
ทักหาทำไมทักหายังไง
Happy birthday มันเจอเราเนี่ยเดือกินออม ดูดิแหวนอันนี้ดูเองดิเอาเขาจะไปขัดให้ไหม ขี้อะไรเนี่ย มีแต่แป้ง ดูดิ สกปรกมาก
เข้าไปไม่ไหวแล้วนะตัวเอง
ปล่อย
อืม
หึ เออจะนอนเหรอ
เข้าไปไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ได้ไป สวัสดีจ้าคอกระเช้าอ๋อใช่เขาเรียกว่าคอกระเช้า ย่าเซนะ คืออะไร อันนี้ใครเนี่ย
เนี่ย
ไม่ควรถาม ไม่ควรถามไม่รู้เอาถามมันบ่งบอกถึงนิสัยเขาแหละ
เอี่ยง ถามว่าอย่าง
ต้องเหรอ บอกไปแล้ว นะครับยังไม่มีของหรอคะนะครับ เรามีแต่มีแต่ต้องเป็น ของคอล่าเล็กนะครับ ให้หน่วยรับวันนี้จะถามไหมจ้าขอบคุณค่ะ
วันนั้นถูกไหม ตัวเอง
อะไร
เขาไม่ไหวอะ
ก็ไปนอนสิ
ตัวเองจะขายคนเดียวเหรอ
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับแล้วไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดูนะ พรุ่งนี้นะบางทีพรุ่งนี้ถ้าตื่นเช้าก็จะตื่นเช้ามา
บอ เขาไปตัดคลิปลงก่อนนะถ้างั้น
อืม จะลงเลยเหรอ ไลฟ์อยู่มันไม่ไม่ไปนะ
ไป
เนาะแล้วแต่ เอาแหวนมาใส่นี่ไม่ใส่เหรอใส่เล่นเหรอโอเค
ไม่
อันนี้มันหลุด ปล่อยให้ลอยลอย เพลงนี้ติดหูเพราะอยู่นะ เข้าหัวใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ขายไฟเบอร์นะครับผมตอนนี้นะครับไฟเบอร์มันช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะใครที่แบบสนใจก็สามารถเอาไปลองได้เลยหนึ่งกล่องมีห้าซองนะ หนึ่งกล่องมีห้าซองนะครับ หนึ่งกล่องมีห้าซองทานได้ห้าวันแนะนำทานห้าวันเลยติดต่อกันนะ อ่า จะไม่ได้อยู่ให้เห็นหน้าอะไรนะเนี่ย กลัวทุกคนเบื่อหน้า อยากได้คอลลาเจนค่ะอ๋อคอลลาเจนรอติดตามได้เลยครับผมรอติดตามได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมีมาเร็วๆนี้นะครับผมคอลลาเจนแต่ตอนนี้มีแค่ไฟเบอร์อย่างเดียวนะแล้วก็สครับก็มันกำลังจะหมดแล้วแต่ใครอยากได้เดี๋ยวเราปักให้นะครับแต่เหลือแค่สครับมะขามนะครับเพราะว่าไผ่หมดไปแล้วไม่ได้ผลิตออกมาอีกแล้วนะครับเพราะว่า เราจะมีคอลลาเจนมาแทนนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จะไปไหนเราไปถึงเนี้ยเลยค่ะ จะไปไหนอ๋อกลับลาวครับ เดี๋ยวจะกลับลาวพรุ่งนี้ ตอนเที่ยง ครับตอนเที่ยง กลับลาวนะครับ ตัวนี้ถ้า คำเก้าหกเก้าหกอยู่ไทยคำเก้าหกเนาะ เราคำเก้าเก้า เก้าหกจะมีความแข็งนิดนึงแต่อยู่ลาวเนี่ย ถ้าเท่านี้เนี่ยบีบปุ๊บบุ้มปั๊บเลยเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ อ่ะ มีสองคนแล้วกดเหลือแปดคนที่จะได้ส่วนลดตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้ น้องย่าไปด้วยไหมคะ ไม่ได้ไปค่ะ น้องย่าอยู่บ้าน ย่าอยู่บ้าน ไม่ได้ไป ถามอะไรไม่ พี่ พี่คุยอะไรกันเนี่ย อ่ะปักหมุดตะกร้าให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับช่อดอกไม้และก็ของขวัญ ของขวัญนะครับที่ให้เป็นทองด้วย ขอบคุณนะครับ <coughs> อ่ะ สวยเนาะ พี่แพรรี่บอกว่าพี่แพรรี่ทำมากับมือเลย ทำอยู่ในรถ ไปกี่วันคะ อ๋อ ไปไม่นานนะครับ สี่ห้าวันพอพี่ๆที่คิดถึง สี่ร้อยสิบบาทนี่กี่กล่องคะ สามกล่องเลยค่ะ มีสามกล่องแบบนี้เลย แบบนี้เขาเรียกว่าค่ารถครับ แต่ถ้าจะเอาสามรสชาติเดียวสามกล่องก็ได้ มันจะมีให้เลือกในตะกร้านะครับ ปล่อยให้ลอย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  สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตัดผมหล่อจังเลย ใช่ไหม จริงๆว่า ว่าจะไม่โกนหนวดแล้วก็เลย อืม ได้ไปกินข้าว ไปกินข้าวกับ หลายคนก็ได้โกนโกนหนวดแหละ มันไม่เหมือน